การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นบูรณาการกับหลักสูตรสถานศึกษา ณ แหล่งเรียนรู้ ค่ายตากสิน ค่ายเนินวง และวัดพลับบางกะจะ โรงเรียนวัดหนองสีงา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนวัดหนองสิงาจะไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ เพื่อจะได้เอามาใช้ในการประยุกต์ใช้กับบทเรียน เพื่อนำไปสู่ Active Learning เราจะไปที่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ ขอบคุณครับ
แหล่งเรียนรู้ที่ หนึ่ง ค่ายตากสิน ซึ่งจะสอดคล้องกับวิชาประวัติศาสตร์ มาตรฐาน ส สี่จุดสาม ตรงกับตัวชี้วัด ป สามทับสาม เล่าวีรกรรมของบรรพบุรุษไทยที่มีส่วนปกป้องประเทศชาติ และตัวชี้วัด ป ห้าทับสาม บอกประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญสมัยธนบุรีที่น่าภาคภูมิใจ ค่ายตากสิน มีประวัติศาสตร์ย้อนไปถึงสมัยเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทรงยกทัพมาตีเมืองจันทบุรีแล้วยึดเป็นที่ตั้งมั่นในการเตรียมการกู้ชาติหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่า เป็นจุดที่พระเจ้าตากสินสั่งให้ทุบหม้อข้าวหม้อแกงก่อนเข้าตีเมืองจันทบุรี โดยหวังปลุกขวัญให้ทหารชนะศึกให้ได้ และเมื่อรุ่งเช้าของวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กองทัพของพระเจ้าตากก็ยึดเมืองจันทบุรีได้สำเร็จ และภายในค่ายตากสินยังมีโบราณสถานค่ายทหารฝรั่งเศส เพราะว่าที่นี่เคยเป็นที่ตั้งค่ายกองกำลังของทหารฝรั่งเศสในช่วงรศหนึ่งร้อยสิบสอง ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกด้วย
เจ้าหน้าที่ประจำอาคารกองบัญชาการทหารฝรั่งเศสนะคะ ภายในอาคารนี้จัดนิทรรศการความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศส
แหล่งเรียนรู้ที่สอง ค่ายเนินวง ซึ่งจะสอดคล้องกับวิชาประวัติศาสตร์ มาตรฐาน ส สี่จุดหนึ่ง ตรงกับตัวชี้วัด ป สี่ทับสาม แยกแยะประเภทหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น และตัวชี้วัด ป หกทับหนึ่ง อธิบายความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อย่างง่ายๆ
เราก็เคยมาแล้วพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีพื้นที่ สามพันห้าร้อย ตารางเมตรนะครับ มาตั้งในส่วนของบริเวณเขาเรียกว่าโบราณสถาน
ค่ายเนินวงสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เมื่อครั้งที่ไทยมีสงครามต่อสู้กับญวน เพื่อเป็นชัยภูมิตั้งรับศึกญวนที่จะมาทางทะเล สาเหตุจากเรื่องกบฏเจ้าอนุวงศ์ ปัจจุบันภายในบริเวณค่ายเนินวง จัดตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พาณิชย์นาวี เป็นสถานที่สำหรับศึกษาค้นคว้าประวัติความเป็นมาด้านสังคม เศรษฐกิจ ธรรมชาติวิทยา รวมทั้งวิถีชีวิตและศิลปวัฒนธรรมของจันทบุรี รวมทั้งจัดแสดงหลักฐานความเป็นมาเกี่ยวกับการพาณิชย์นาวีของไทย และเก็บรักษาวัตถุโบราณที่เก็บได้จากเรือโบราณต่างๆไว้ด้วย
ความอ่อนแอของผู้บังคับบัญชาการนะคะทำให้พระยาวชิรปราการเนี่ยเกิดความท้อแท้ แล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่าถ้าเกิดเราจะอยู่ทำสงครามต่อเนี่ยก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไร ผมหยิกยักโศกผิวคล้ำดำแดงปากหนานะคะ สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซน วิถีชีวิตของเขาก็จะใช้พวกเสียมนะคะขุดลงไปเพื่อหาแร่ต่างๆแต่พอ ส่วนพี่คนนั้นที่ถือท่อที่ถือท่อทรายที่ก็ถือท่อเอ่อท่อดูดน้ำ
แหล่งเรียนรู้ที่ สาม วัดพลับบางกะจะ ซึ่งจะสอดคล้องกับวิชาประวัติศาสตร์ มาตรฐาน ส สี่จุดสาม ตรงกับตัวชี้วัด ป หนึ่งทับสอง บอกสถานที่สำคัญ ซึ่งเป็นแหล่งวัฒนธรรมในชุมชน และตัวชี้วัด ป สองทับสาม ยกตัวอย่างวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาไทยที่ภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์ไว้ วัดพลับ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย จากหลักฐานที่สำนักพระพุทธศาสนาบันทึกไว้ว่า ได้รับการอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดในปี พุทธศักราช สองพันสามร้อย ซึ่งอยู่ในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงใช้สถานที่วัดพลับเป็นที่พักทัพ จัดเตรียมกองทัพก่อนเข้าตีเมืองจันทบุรี เพื่อกอบกู้กรุงศรีอยุธยาคืนจากพม่า ก่อนที่จะยกทัพไปทำการสู้รบ พระองค์ทรงประกอบพิธีเพิ่มขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหาร ปัจจุบันวัดพลับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติจากกรมศิลปากรตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ